วิดีโอนี้นะคะเรามาเช็ค แนวทางโอกาสนะเรื่องความรักดีกว่านะคะ พลังงานของคุณตรงกันไหมเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่า ใช่สถานการณ์ของคุณหรือเปล่า มีพลังงานความเป็นไฟเป็นลมนะคะ อาจจะแบบเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนเก่งงานมีความกระตือรือร้น พลังงานธาตุลมนะคะ พลังงานธาตุไฟ เป็นพลังงานของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี คุณอาจจะเป็นผู้นำนะคะทางการงานงานหลักงานรองใดๆก็ตามแต่เห็นถึงความมั่นคงหนักแน่นและมีไฟ คือเต็มเปี่ยมอะพลังงานความเป็น ผู้นำทางการงานเนี่ยชัดเจนเป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะแล้วก็เหมือนน่าจะจัดการรับมือกับการงานได้เป็นอย่างดีเป็นพลังงานของคนที่มีบริวารนะคะหรือมีผู้ติดตามเนาะ เห็นถึง ความความตื่นเต้นความกระตือรือร้นแล้วก็ความรวดเร็วคล่องแคล่วอาจจะเป็นคนคล่องแคล่วในเรื่องของการทำงานเนาะหรืองานของคุณน่ะน่าสนใจมากๆคุณทำอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะน่าสนใจหรืออีกช่องทางหนึ่งอะนะคะของการงานของคุณน่ะอาจจะมีการดึงดูดดึงดูดอะไรที่น่าสนใจเนาะหรือมีแต่คนแบบอยากเข้าหาเข้ามานะคะแล้วก็เป็นการเข้ามาที่เป็นพลังงานที่สนใจอาจจะสนใจในเนื้อหางานของคุณสิ่งที่คุณทำในตัวของคุณนะคะ พลังงานในลักษณะของ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ประสบการณ์น้อยนะหรือเป็นเด็กนะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ความเป็นเด็กหรือความ เป็นคนที่มีประสบการณ์น้อยเนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานของนักสู้เป็นพลังงานของคนที่ สู้ไม่ถอยหรือพร้อมที่จะฟาดฟันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอุปสรรคและปัญหา นะคะเห็นถึงพลังงานของคนที่ต่อให้อยู่ท่ามกลางสมรภูมิต่อให้ต้องโดดเดี่ยวหรืออาจจะโดดเดี่ยวมาโดยตลอดกับการเผชิญกับอะไรมานะคะ เป็นพลังงานที่อาจจะแบบ ดูเหมือนเด็กน้อยแต่เก่งจังเลยดูเหมือนเด็กน้อยแต่ทำไมถึงมีความกล้าหาญได้ขนาดนี้ นะคะและในขณะเดียวกันถ้าบางคนเนี่ยนะคะบางคนอาจจะดูเด็กแต่คุณมีใจที่เข้มแข็ง บางคนอาจจะประสบการณ์ยังน้อยแต่ก็ดูเป็นคนที่มีความกล้าหาญคุณจะเห็นถึงพลังงานของ การพร้อมฟาดฟันมากๆไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะคะ เด็ดเดี่ยวนะคะ เราไปดูสถานการณ์ความรักนะคะ พลังงานขึ้นมานะคะว่า อ่ะ ในบางคนเนี่ย ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณยึดติดกับบางอย่างมากจนเกินไป นะคะ การยึดติดนั้นต้องพิจารณาดูว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะปิดกั้นเราไหมนะคะ ปิดกั้นให้เราเหมือน เน้นอยู่แต่สิ่งที่ อย่างเช่นต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นเท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอื่นได้อะไรแบบนี้ค่ะคือบางทียึดติดเกินไปหรือในขณะเดียวกันน่ะ บางคนอาจจะมีพลังงาน ที่ไม่มีอิสระมากพอนะคะ ไม่มีอิสระมากพอ ไม่เป็นตัวเองให้มากพอ นะคะ อาจจะรู้สึกยึดติดอยู่กับบางคนจนเกินไป บางความรู้สึกบางพลังงานจนเกินไปได้ มีพลังงานของการอยากให้เปิดใจ เปิดใจ ใจกว้าง เตรียมพร้อมรับหรือพร้อมเสมอ กับสิ่งที่อาจจะแตกต่างออกไปจากความคาดหวัง นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่เขาไม่ได้ เป็นแบบที่คุณปรารถนา ซึ่งสิ่งที่ต่างออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แค่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ตรงไทป์ ไม่ใช่สเปค ไม่ใช่สิ่งที่วาดฝันไว้ นะคะ เพราะนั้นมีพลังงานของการให้เหมือนเตรียมเปิดใจ การอาจจะพบเจออย่างเช่นบุคลิกภายนอก นะคะ คุณอาจจะชอบคนตัวสูง แต่คุณจริงๆแล้วคนตัวเล็กนะคะ ที่อาจจะ เหมาะกับคุณหรือเป็นพลังงานที่ ถ้าคุณได้ลองคบนะคะ ลองคุย นั่นอาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและอาจจะดีกว่าที่ผ่านมา เป็นพลังงานของการเปิดใจ เปิดกว้าง และก็ยอมรับนะคะว่า อาจจะได้เจอสิ่งที่ต่างออกไป อาจจะเป็นปัจจัยหลายๆอย่างนะ อายุ นะคะ บุคลิกภายนอกการแต่งเนื้อแต่งตัวหน้าที่การงานต่างๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้เจอแล้วก็ได้ แต่แต่คุณไม่ได้มองเขาหรือเปล่า คุณไม่ได้สนใจหรือเพราะเขาไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการ คุณเลยรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเจอนะ ยังไม่เจอสักทีแต่จริงๆคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นในลักษณะพลังงานของการตามหาสิ่งที่ อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ หรือสิ่งที่จะไม่มีทางเจอ นะคะ เพราะสิ่งที่คุณจะต้องได้เจอนั้นอยู่อีกเส้นทางหนึ่ง ตัวอย่างเช่น คุณก็เลี้ยวซ้ายตลอดอ่ะ คุณไม่เคยลองเลี้ยวขวา แล้วคุณจะเจอหรือเปล่านะ เพราะนั้นอาจจะต้องลองเลี้ยวขวาดูบ้างนะคะ มีปัจจัยเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คืออาจจะเกี่ยวข้องกับ เหมือน พลังงานความเชื่อนะคะ ที่อาจจะต้องมีการปรับกัน เพราะดูแล้วพลังงานความต่างเนี่ยในเรื่องของศาสนานั้นเข้ามามีอิทธิพล อาจจะเจอคนต่างศาสนาเนี่ยแหละนะคะ มีพลังงานเนาะที่เกี่ยวกับแรงบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขสนุกสนาน คือเหมือน บางทีเนี่ยเราต้องร่าเริงสดใสนะคะ ร่าเริงสดใสมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตหรือว่าทำให้หัวใจของเรามันกระชุ่มกระชวย นะคะ อยู่กับเสียงเพลง ทำให้จิตวิญญาณของเรามันปลอดโปร่งโล่งสบายและมีความสุข ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่จะดึงดูดให้คุณได้เจอคนที่ มีความปรารถนาหรือจิตวิญญาณตรงกัน ซึ่งบางทีจิตวิญญาณเดียวกับคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนชอบเสียงเพลง เป็นคนชอบสนุก เป็นคนที่เหมือนสดใสร่าเริงก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จึงเป็นคำแนะนำจากไพ่เนาะ เพื่อให้คุณได้มีพลังงานที่ตรงกันสักทีกับเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของการปลดปล่อยให้เป็นอิสระเนาะ หรือประเด็นปัญหาบางอย่างเนี่ยที่มันอาจจะทำให้รู้สึกกดดันนะคะ หรือว่าทำให้รู้สึกเครียดจนเกินไป บางทีเราอาจจะเร่งเกินไป เราอาจจะรู้สึกเมื่อไหร่จะเจอ หรือเราอาจจะรู้สึกว่า ทำไมฉันไม่สมหวัง คือมันท้อใจหรือว่ามันเป็นพลังงานของการกดดันตัวเองนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ พลังงานไพ่ก็แนะนำเลยว่าสถานการณ์นี้ คุณ คุณจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ คุณจะต้องปล่อยให้ทุกอย่างนั้นมันคลี่คลายของมันไป นะ บางครั้งเนี่ยเวลา ก็คือจะช่วยแล้วก็จะเป็นยาที่ดีสำหรับทุกอย่าง หรือการรอคอยนะคะ การปล่อยให้เวลาทำงานเนี่ยแหละ เวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสมนั้นมีอยู่จริง แล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะแบบถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะเป็นช่วงไหนตอนไหน ซึ่งบางทีอยู่ดีๆเจอขึ้นมา หรือได้เข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะรู้สึกไม่ทันตั้งตัว เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานของการ ปล่อยใจให้สบายอย่ากดดันจนเกินไป